วันนี้คุณโยมนิชาภาทองมาพร้อมคุณโยมภูชิต
เที่ยว
เซี่ยวชัชวาล
ชัย
ชัย มีชัยด้วยจะได้
ครับ
เป็นสิริมงคล
ครับ
สาธุสาธุมาถวายสังฆทานวันนี้คุณโยมว่านะโมสามจบมาได้อานิสงส์ที่สมบูรณ์เต็มเปี่ยมนะว่านะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อานิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
สังฆทานิ
สังฆทานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานิ
สังฆทานิ
สะปะริวรานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายสังฆทาน
ขอถวายสังฆทาน
ถวายภัตตาหาร
ถวายภัตตาหาร
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
จากการถวายครั้งนี้
จากการถวายครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่และการงาน
ในหน้าที่และการงาน
พร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง
พร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง
อะหนึ่ง
อันหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แด่ดวงวิญญาณ
ให้แด่ดวงวิญญาณ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอมีส่วนร่วม
ขอมีส่วนร่วม
ในการถวายครั้งนี้
ในการถวายครั้งนี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมด้วยญาติญาติ
พร้อมด้วย
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุข
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนาน
ญสาธุสาธุ ตัวน้ำนะ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลาสาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณโยมนิชาภาทองมา คุณโยมภูชิต
เชี่ยว
เชี่ยวชาญชัชวาลเชี่ยวชัชวาลชัยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าญาณ28ปกปักรักษาสาธุสาธุคำคูณคำคูณ
ชัชวาล ชัย